เป็นวิธีการขยายพันธุ์ไผ่ที่คลาสสิก ที่สุดโอกาสเกิดมากที่สุดเหนื่อยที่สุด ใครขุดเหง้าแล้วเอาไปชำไม่ติดเนี่ย ผมจะพูดคำนี้ทุกรุ่น ไม่ต้องมาปลูกไผ่กันแล้ว ครับ แต่ต้องมีวิธีการ อย่าให้มันช้ำ อย่าให้เหง้ามันชำรุดเสียหาย ประโยชน์ของมันมีหลากหลาย นอกจากเราจะได้ ไปขยายพันธุ์ต่อแล้วมันก็เป็นการ แต่งกอสางกอไปด้วยในตัว หลักการพิจารณา ถือว่าเป็นสากลเลยก็ได้ เลือก ถ้าเราจะสางกอให้เขาโป่ง เราก็เลือกดูลำที่มีคุณสมบัติ แต่มันอยู่ข้างในเอาออกมาก่อนมันจะได้ ไม่แน่น อย่างในกรณีนี้ ผมบอกให้ดูตรงนี้แล้วว่าลำอ่อนลำแก่ดูอย่างไงดูอย่างแรกดูสีดูลักษณะตา ดูกาบ อันเนี้ย มันจะมีบางลำที่กาบมันยังอยู่เลยอันเนี้ยก็คือ indicator บอกเลยว่า มันยังไม่เกินปีแน่ๆนี่คือหนึ่งอย่าง ถ้าอย่างกรณี ที่ผมหมายตาไว้ ก็คืออันนี้ กับ ถ้าเราจะสางกอให้สวย คู่นี้ก็ควรจะเอาออก เพราะมันเล็ก ไม่สามารถเอาไปขายเป็นไม้ ที่มีลักษณะสวยได้แล้วมัน อยู่ข้างใน ผมก็ถ้ามันอยู่ติดกันอย่างนี้ ก็ควงออกมาเลยแล้วก็มาแยกทีหลัง อย่างมันอยู่ชิดกันอย่างเงี้ยเราจะไปแยกเงี้ยไม่ได้ อันนี้ขวางไหมถ้าเราวางเสียมได้ ก็ขุดมันไปถ้ามันขวางก็เอาออกซะ ทีนี้ ก่อนที่จะขุดเราก็ต้องดูว่าเราอยากได้ไผ่เนี่ยความสูงเท่าไหร่ แล้วก็ตัดเข้าไป โดยมาตรฐานของเอาไปทำพันธุ์เนี่ยก็คือเมตรหนึ่ง เมตรหนึ่งมาตรฐานแต่ถ้าเอาไปจัดสวนทำรั้ว2 เมตร3 เมตรแต่3 เมตรเราตัดไม่ได้เราก็ขุดมันทั้งอย่างนั้นแหละ แล้วก็ถอยพอหลุดปุ๊บก็ถอยหลังออกไป นี้ผมจะให้ครูยันสาธิตการขุดแบบยาวๆโดยที่ยังไม่ตัด ครับ
ยาวๆหมายถึงนานเลย
เอานี้ครับเอาอันนี้ครับอันนี้ง่าย
ครูยันครับมอบอาวุธครับ
อันนี้เราจะทำไผ่3 เมตรเพื่อไปจัดสวนประดับ โดนสั่งมา ในราคา กล้าละ200 บาทอะไรอย่างนี้ ก็ยังไม่ต้องไปตัดมันขุดให้หลุดให้เง่ามันหลุดแล้วก็ถอยออกมา เอา
ไม่ต้องตัดนะฮะกรณีเอาไปทำรั้ว
จัดสวนทำสวนญี่ปุ่นทำเป็นแทนไผ่โมโซอะไรอย่างนี้เอายาวๆมาเลย
โอ้โหดังปิ๊งเลย
<laughs> โดนลากได้ครับ มันต้องโดนลากอยู่แล้ว แต่ห้ามฉีก ถ้าเง่ายังไม่ขาดโดยสิ้นเชิงเนี่ยห้ามไปโน้ม เดี๋ยวผมจะบอกว่า มันไม่ควรจะฉีกอย่างไร เสียมเบาไป
ปกติผมตัด
ใช้งัดครับ
ตอนนี้มันดึง เรียบร้อยแล้วครับ
วิธีการออกจากกอคือถอยเอาโคนวิ่งออกไป เอาโคนออกไป เอาโคนออกไป
ได้
ได้ครับ
เยี่ยมเลย ตาลากสมบูรณ์
เอามีใครอยากรับรู้ถึงความรู้สึก
ของผู้ยัง
ของเสียม และสัมผัสของเสียมกับ
อยู่สักไกลเลย
ลองได้ครับลองได้ใครก็ได้ครับ
ท้าทายนะ
ไม่นะเอาต้นเดียวไปเลยครับ
แล้วมันมีติดกับแม่มันเหมือนกล้วยนะคะ
เหมือนกันครับ
มี
มาเอาเงานี้ครับเงานี้ง่ายเงานี้ง่าย
อาจารย์ยากๆแบบเนี้ย ถ้าแนะนำว่าจะต้องเอาออกอยู่แล้วเนี่ย
ครับก็เอาอันนี้ออกไป
ต้องเอานอกออกมาก่อนด้วย
ครับก็เลื่อยลำนี้ออก
เอาเลื่อยออกเลยใช่ไหมครับ
เนี่ย เลื่อยออกเพราะว่าวางเสียมไม่ได้
ครับ
ต้องเลื่อยก่อน
เอาเลื่อยก่อนเลยครับเอาตามหลักสูตร
อันเนี้ยไม่ได้ถ้าเราจะสองอันนี้ใช่ไหมต้องเอานี้ออก ต้องเลื่อยออก
เอาเลื่อยออกเอาเลื่อย
เลื่อยออก
เดี๋ยวผมเลื่อยเองครับ
เลื่อยออก
เลื่อยได้ไหม
ลองครับ
ขุดต้นไหนครับ ขุดต้นในนี่ครับ
ทำไมไม่เอาง่ายๆล่ะ
ลองดูลองดูลองดู
อยากลองยาก
อยากเห็นวิธีขุดอันกลางกอยากๆนะครับ
ก็คือเปิดลำนอกให้เห็นลำในเท่านั้นให้วางเสียมได้เท่านั้นเอง
ทำไมเราไม่แรงดีจังเลย
เราก็จะเหนื่อย
ไม่อยากรู้ว่าทำไมไปตัดมันก็เสีย
พี่จะได้รู้ว่าทำไม
อันนี้มันลำแก่แล้วไงครับอันนี้
อ๋อแก่แล้วไปทำไม่ได้ ไม่ดี
ของพี่มันไม่ได้ขุดง่ายอย่างนี้อ่ะ ของพี่มีหินก้อนเท่านี้
อาจารย์ต้อง
ก้อนเท่านี้
สั่งเลื่อยชักนะครับ
มันยาก
จะได้ไม่เมื่อย
ผมไม่ปลื้มกับอุปกรณ์ไฟฟ้า
อ๋อ
มันไม่คลาสสิก
ผมไม่ได้ผมสั่งให้ชัก
เอาอย่างนี้ลุงแนะนำยังไงต่อครับ
จะต้องขุดต้นไหนนะครับสองต้นนี้ครับ
เนี่ย จริงแล้วเนี่ยมันก็ต้องเอานี้ออกด้วย
อันไหนครับ
ถ้ากรณีเนี้ย ขุดแบบผ่ากอก็ได้ ควงมันมาสี่ก่อน ควงมันมาสี่ก่อน รอบๆนี้ ไอเนี้ยพอด้านนี้เราก็เอียงตัวมาฝั่งนี้ ไม่ยากเท่าไหร่
ถ้างัดมันจะโดน
แล้วตุ้มผมถามว่าอันนี้ครับถ้าอันเนี้ย เกะกะเนี้ยเรา
สับมันทิ้งไปเลย
เสียไปเลยได้ใช่ไหม
สับมันทิ้งไปเลยไม่มีประโยชน์แล้วมันไม่มีลูกแล้วมันแก่แล้ว สับมันทิ้งไปเลยถ้าขวางอ่ะ เสียมต้องคมต้องตัดลำได้
ตามันด้วยไหม
มันจะโดนตา
ง่ายๆ
เราอยากรู้ว่า ยาก
อันนอกผมเคยขุด
เนี่ยสวยๆข้างนอก
วิธีการขุดข้างใน ก็เลยอยาก
มันก็จะยากแบบนี้นะครับอารมณ์แบบนี้
ปกติคือผมจะเลาะแบบ
แล้วนอก
ไม่คือเอาจอบเลาะข้างนอกแล้วก็ล้มมันออกมาซีกหนึ่งเลยแล้วก็มาผ่าแยก
ผ่ากอ
ผ่ากอครับ
เพราะปกติผมขุดที่ฟาร์มผมว่าอันไหนเอาง่ายผมก็เอาอันนั้น
แต่จริงๆแล้วมันก็ควรจะเอามันออกเพราะว่ามันเล็ก เอามันไปขยายพันธุ์ดีกว่า
ตัดทิ้งหมดเพราะมันขุดไม่ไหว
ถ้าขุดได้ก็ขุดถ้าขุดไม่ไหวก็ตัดทิ้งมันเฉยๆ
แล้วว่างๆจะทำคลิปแบบผ่ากอให้ดูแล้วกันแต่วันนี้ไม่ว่าง
ไม่ได้เลย
ยากครับยากยากเลย
แล้วต้นข้างนอกมันไม่ตาย
ไม่ตายครับไม่ตาย
เราผ่านก็ขุดอย่างนี้กลัวมันตาย
ต้องดูว่าเงา เอาพี่พยายาม วัน
มืออาชีพยังขนาดนี้เนี่ยถ้าไม่ใช่มืออาชีพ
มืออาชีพคือจ้างเขาครับ ทำได้ความจริงนะ มันง่ายมันรู้จัก
เอาไหว
ได้ตาไม่แตก หัวนี่ลึกพี่ปล่อยไปเลยลึกลึกลึกเลย
ไม่เห็นหน้าเลย
ไปไหม ตัดแล้ว
เดี๋ยวรีบไป แพ็กกันที่เดิมที่ไลน์บุฟเฟ่ที่เดิม
ด้านน่าจะด้านนี้จริงโอเค
โอเคครับเดี๋ยวผมจะสอนแพ็คที่นู่น เง่าแรกอยู่ไหนเง่านู้น อันนี้เดี๋ยวตัดไปเลย อันนี้พอเราได้ปุ๊บมาแล้วเราก็จะตัดเอาจะเอาแค่ไหนก็ได้ แต่เราไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อน สมมุติว่าเราจะเดินทางไกล เรามีพื้นที่น้อยเช่นขึ้นเครื่องบิน กระเป๋าเราแค่นี้ แล้วก็เลื่อยแค่นี้ก็ได้ แค่นี้มันก็ขึ้น แค่นี้ก็ขึ้น แต่ที่เหมาะสมอ่ะดูดีหน่อยแค่นี้
ต้องไม่มีดินมากเครื่อง
มันจะอ่านว่าเป็นดินระเบิดเป็น TNT ต้องเอาออกให้หมด
ที่เครื่องสแกนเขาตรวจเรา
ตัวดินใช่ไหมต้องล้าง
ดิน อะไรที่เป็นซอยอ่ะ
ครับ
มันจะอ่านว่าเป็น TNT
แล้วล้างไหมฮะต้องล้างได้ไหมฮะ
ต้องล้างครับค่าบาทผมนะถ้าให้ผมสอนนะผมจะสอนล้าง ต้องให้มันคลีนไปตรงนู้นครับ ถ้าเราจะปลูกลงดินเลย แบบนี้ได้เลยไม่ต้องไปแต่งอะไรมันแล้ว แต่ถ้าเราจะแพ็ค ขาย เดินทางขึ้นเครื่องบิน ไอ้พวกนี้ไม่มีประโยชน์แล้วเนี่ยตัดมันออก ซอยผมให้มัน กรรไกรต้องคมๆ ไอ้แก่ๆพวกนี้มันไม่ไปต่อไอ้ที่ไปมามันจะมาใหม่ข้างใน อย่างเงี้ยเอาออกไปเลย ฝุ่นนะครับฝุ่น ซอยผมอะ ติดได้เลยครับ ไม่ต้องไว้ทำไมตัดรากหมดเลยเดี๋ยวมันไม่ตายหรอกมันชอบ แล้วยิ่งไปสมมุติว่าคุณขออนุญาตเอา พันธุ์ไผ่ชนิดนี้ไปที่ ประเทศโซนยุโรปได้ เขาก็จะต้องตรวจหา แบคทีเรียหรือเชื้ออะไรต่างๆเราก็ควรจะทำความสะอาด
การเหง้าที่ขุดมาแล้วที่ว่าดูว่าจะใช้ได้เนี่ยมันมีข้ออะไรสังเกตบ้าง
ไม่เกิน1 ปี
ครับ
ไผ่หนึ่ง ลำจะให้น้องได้แค่ครั้งเดียวมีออกลูกได้แค่ครั้งเดียวแต่จะมีลูกกี่คนก็ขึ้นอยู่กับว่าอันนี้คือตาหน่อ
ครับ
มีสองข้าง ไอ้ที่ว่าไผ่ดกดกดกอ่ะ ตาหน่อมันเยอะแล้วมันสามารถ ผลิตลูกได้หลายคนหลายลำ
อืม
อันเนี้ยเขาเรียกตาใส
ครับ
ตายังใสๆอยู่เนี่ย ตาใสๆเนี่ยคือไผ่ที่
พร้อมจะ
พร้อม แล้วเสียม ไม่ไปทำอันตรายกับตาไผ่ ทำได้ก็ถ้าสมมติตานี้ โดนเสียมไปมันก็ยังเหลือตานี้
ครับ
ตานี้ตานี้ ตานี้ด้วยแต่จริงๆแล้วอย่าไปโดนมันจะดีกว่า แล้วแผลพวกนี้ เห็นแผลพวกนี้ไหมครับ
ครับ
เลื่อยได้ควรเลื่อยให้แผลมันเรียบ มันจะไม่ก็ได้ติดเชื้อ
พอเราเลื่อยเราต้องใช้น้ำยา
เลื่อยนี่ก็ได้เลื่อย ถ้าทำมันเยอะๆเป็นร้อยๆพันๆเง่าใช้ไฟเบอร์ปื๊ดปื๊ดใบละเอียดละเอียด แล้วอย่าไปแช่นานเดี๋ยวร้อน ใช้ความเร็วพึดลงไป
อาจารย์ครับแล้วพอเราตัดเสร็จแล้วต้องใช้น้ำยา
ใช่ครับแป๊บเดียว
เป็นน้ำยาเร่งรากไหมฮะหรือว่าน้ำยา
ครับ ได้ IB1 นั่นแหละ เสร็จปุ๊บก็ล้าง น้ำแรงๆกว่านี้นะอันนี้น้ำมันไม่ค่อยดี ล้างให้ดินออกให้หมดอะครับให้หมด ให้หมดให้เหลือดินน้อยที่สุดอะ เนี่ยช่วงที่เราล้างเนี่ยก็เหมือนว่าความชื้นมันก็เข้าไปในนั้นแหละแล้วก็ไปแช่น้ำอีกสัก ชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็พัน หรือปลูกต่อไป
คือปลูกต่อได้เลยใช่ไหมครับ
ไอ้อย่างเงี้ย ขุดเง่าสดแล้วปลูกเลยเนี่ยดีที่สุดครับ
อายุต้นประมาณคือ1 ปี
ไม่เกิน1 ปีครับ ถ้าเกิน1 ปีไปเนี่ยมันคือมันออกลูกไม่ได้ละ
แก่
หลังเรื่อย อันนี้ยังแผลยังไม่สวย แผลยังไม่สวย แล้วก็ จัดการ กรรไกร ประมาณนี้ แต่งมันอีกทีพอเราล้างดินปุ๊บเราก็จะเห็น ว่าตรงไหนมันยังไม่เรียบร้อยแล้วก็มาเล่นอีกรอบหนึ่ง ถ้าไม่มีพลาสติกแรป ดันหนังสือพิมพ์พันใส่ถุงพลาสติกมัดปากก็ได้ ไปเดี๋ยวผมไปพันให้ดู ถ้าอย่างเงี้ยลงดินได้เลย
ตาคือ
เนี่ยครับตาไผ่ตาหน่อเขาเรียกตาหน่อ ตาหน่อตาหน่อตาหน่อ ถ้าใครเคยเห็นเครื่องทำลายเอกสาร มันจะมีเศษ กระดาษที่เป็นเส้นๆพอกนั่นคือมันอ่านว่าเป็นกระดาษ
พอกก่อนเลย
ไม่ใช่ดิน หรือถ้าเรา มีอย่างนี้แล้วเราไม่ได้ขึ้นเครื่องบิน อันนี้หุ้มไปก็ได้ แต่มันก็เป็นการช่วยรักษาความชื้นได้ แบบหนึ่ง อย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าเราทำขุยมะพร้าวเยอะๆเนี่ย แล้วเราพันแล้วไปตั้งไว้เนี่ยรากมันจะออกมาในนี้แหละ ใครช่วย คลายไอ้นี่ให้ผมคนหนึ่งครับ อันนี้คือการนำพา แต่ขึ้นเครื่องบินไม่ได้ขุยมะพร้าวขึ้นไม่ได้ อ่านว่าเป็นดิน แปลก
ตอนที่ล้างดินออกก็ไม่ได้ขึ้นเครื่องบินต้องล้างเหมือนกันไหมครับ
อ๋อไม่ต้องก็ได้ครับ
อ๋อ ก็มานี่ได้เลย
ครับ แต่ก็ต้องทำให้มันสะอาดหน่อย เผื่อมันมีเชื้ออะไร
พี่จับ
สรุปแล้วคือล้างนั่นแหละดีสุด ความนี้ โอเค เริ่มอย่างนี้ จับสองข้างครับปุ๊บ พันไป พันทั้งตัวครับ
อ๋อ
ตลบมันลงมา นี่คือการ
เรียบร้อย
นี่คือส่งไปรษณีย์
ได้ ก็อย่าให้มัน
ไม่มีน้ำ
เปื้อนกล่อง เดี๋ยวจะดูไว้กระจอกทางค่ายนี้ใครส่งวะอะไรอย่างเงี้ย
ถ้า
มันน่าแตก
60% ก็คงไม่หยด
ไอเนี่ยมันเป็น 100% ครับมันยังช้ำๆอยู่ ไอนี่คือรถเก๋ง ไปได้เลย